สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ วันนี้ยายก็จะมาทำเพาะถั่วงอกในแบบสไตล์ของยายไทยไทยนะคะ พี่น้องเราก็จะมีแค่หม้อแบบนี้เนาะ หรือจะเป็น อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นเป็นรูอย่างนี้นะคะ ตอนแรกเราใส่น้ำก่อนค่ะ ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ แค่นี้เนาะเราก็วางหม้อ ที่เป็นรูๆไปเลย หม้อนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้กระดาษ กระดาษซับน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้ถั่วงอกเขาลดเล็ดลอดไปเนาะ แค่นี้นะคะ วิธีการของยายไทยๆนะ เพราะว่าถั่วงอกเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขานะคะ พี่น้อง เพราะว่าเราสามารถ ทำกินเองได้ อันนี้ยายแช่ไว้แล้วนะหนึ่งคืนนะคะ พี่น้องเห็นไหมกินคนเดียวก็แค่นี้พอนะคะ ยายก็นี่ค่ะ โรยเข้าไปเลย นะคะ กระจายเขานิดนึง แล้วก็ปิดฝานะคะ นี่นะคะ แล้วก็เก็บอยู่ในห้องมืดนะคะ ให้เขาอยู่ในห้องมืด เพราะว่าถั่วงอกเขาเน้นความมืดนะคะ นี่เราก็ใส่อย่างนี้นะคะ คนเดียว ยายอยู่เดี๋ยวก็ทำทีนี้เวลาไปทำงานเจ็ดวัน ใช้เวลาสามวันเนาะ เขาก็จะได้กิน สามถึงสี่วันนะคะ พี่น้องเราก็มาดูบ่อยๆ ตื่นเช้าตีสี่ตีห้าแล้วก็มาเปิดดูเพื่อที่จะรดน้ำเขาเนาะ ในเวลามืดๆนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ คือไม่ต้องพื้นที่น้อย ทำกินเองค่ะ พี่น้องยายน่ะ ถั่วงอกอยากกินก็ทำเองนะคะ ยายทำกินมานานแล้วค่ะ นะคะทำเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะคะ ขยันนิดนึงเนาะ ยายก็ต้องอดทนขยันนิดนึงเพื่อจะได้กินของที่ตัวเองทำแล้วก็ภูมิใจนะคะ นี่ราดน้ำเขาอย่างนี้นะคะ ต้องคอยพยายามรดน้ำเขานะคะ ทุกเช้าตีสี่ตีห้า ในมุมมืดนะคะเห็นไหมคะ เราก็จะได้ถั่วงอกแบบนี้เนาะเราก็เกลี่ยให้เขาสักนิดสักหน่อย เพราะว่ากระดาษนี่นะ เขาจะรากเขาจะพุ่งเข้าไปที่ ที่กระดาษซับนะคะ พี่น้องหลังจากนั้นเราก็จะกินเราก็ค่อยเด็ดรากเขาหรือใช้มีดตัดนะคะ มันจะสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เอามาผัดอร่อยอร่อยนะคะ พี่น้องนะคะ มีเต้าหู้แช่แข็งไว้ในตู้เย็นหรือมีหมูสามชั้นอะไรอย่างนี้นะ เราก็ขยายเขาหน่อย คือวันนี้นะคะ เราก็นับไปเลยว่ากี่วัน เราก็คอยมาดูค่ะ จะเอาสั้นหรือจะเอายาวขนาดไหน แต่ใหญ่ก็จะไว้ประมาณนี้เนาะ เพื่อพอเขาก็จะดันฝาขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วทุกเช้าตีสี่ตีห้าก่อนยายจะไปทำงานนะคะ ยายก็จะไปรดน้ำเขาอย่างนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ยุ่งยาก เสร็จแล้วก็เราก็ไปทำงานนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝาเลยค่ะ นะคะ ปิดฝาให้เขาอยู่ในมุมมืดนะคะ ปิดแค่นี้แล้วไปไว้ในตรงไหนก็ได้ที่มืดนะคะ อย่าให้เขาเจอแสงแดด เพราะว่าถั่วงอกเขาจะไม่ชอบแสงแดดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะ วิธีการเพาะถั่วงอกในแบบยายไทยๆ มีอุปกรณ์อะไรก็ทำไปเถอะค่ะ เนาะนะคะ แช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอามาเสร็จแล้วเราก็จะได้ถั่วงอกที่สวยๆ โอเคนะคะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะ แล้วก็มีความสุขในการเพาะถั่วงอกกับยายไทยๆนะคะ อายุวัณโณสุขังพลังกันทุกคนนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อายุวัณโณสุขังพลัง Thank you everyone. Bye bye. ปิดฝาค่ะ